ห้องปฏิบัติการศูนย์ตรวจวิเคราะห์จุลชีววิทยาศิริราช เป็นหนึ่งห้องปฏิบัติการจาก ยี่สิบเอ็ด ห้องปฏิบัติการ ซึ่งห้องนี้นับว่าเป็นห้องปฏิบัติการที่เป็นต้นน้ำในการคัดกรองสิ่งส่งตรวจทางการแพทย์ เช่นโลหิต น้ำเหลือง ตัวอย่างเนื้อเยื่อ และสารคัดหลั่ง จากโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลในพื้นที่ภูมิภาคทั่วประเทศ ที่ถูกจัดส่งมายังศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราช หรือซิล เพื่อตรวจและวินิจฉัยได้อย่างทันท่วงที ล่าสุดศูนย์ห้องปฏิบัติการศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมกับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ได้เปิดบริการศูนย์แลบศิริราชก้าวไกล ส่งตรวจได้ที่ไปรษณีย์ เพื่อลดข้อจำกัดในเรื่องของแลบ และสร้างโอกาสให้ผู้ป่วยจากทั่วประเทศ สามารถเข้าถึงบริการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพมาตรฐานเดียวกันกับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลศิริราชเองถึงแม้ว่าผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชโดยตรงก็ตาม
ทันทีที่เลือดหรือสิ่งส่งตรวจนั้นถูกส่งมาในศิริราช ระยะเวลาที่ตรวจแล้ววินิจฉัยแล้ว report กลับไปเนี่ยใกล้เคียงกับในศิริราช เพราะเรา report เข้าไปในระบบ electronic mail นั่นหมายความตรวจเสร็จปุ๊บเราส่งอีเมลให้กับแพทย์ที่ดูแลนั้นได้ทันที โดยมีระบบป้องกันไม่ให้ความลับผู้ป่วยรั่วไหลออกไป ความแม่นยำความถูกต้องไม่แตกต่างกับมารับการรักษาในโรงพยาบาลศิริราชครับ
ด้านบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด เปิดเผยว่าการจัดส่งสิ่งตรวจทางไปรษณีย์ด้วยเครือข่ายให้บริการมากกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศ ทางไปรษณีย์สามารถเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้เป็นต้นไป โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีโรงพยาบาลนำร่องในการใช้บริการแล้ว สาม แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช จังหวัดสุพรรณบุรี โรงพยาบาลเพชรบูรณ์ และโรงพยาบาลพระพุทธชินราช ขณะที่ลักษณะในการบริการจะเป็นการจัดส่งสิ่งตรวจทางการแพทย์ที่สามารถอยู่ได้ในลักษณะอุณหภูมิห้องได้ คือโลหิต น้ำเหลือง ตัวอย่างชิ้นเนื้อ สารคัดหลั่ง ที่สามารถส่งไปยังห้องปฏิบัติการซิลได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่ติดเชื้อ เนื่องจากต้องมีการหีบห่อพัสดุอย่างหนาแน่นถึง สาม ชั้น ภายใน หนึ่งถึงสาม วัน หรือภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วแต่เลือกการให้บริการกับทางไปรษณีย์
สิ่งส่งตรวจเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบของทางศูนย์ทางด้านโรงพยาบาลและสถานพยาบาลนะคะที่จะต้องหุ้มห่ออย่างรัดกุมมิดชิดนะคะถึงสามชั้นนะคะจากนั้นก็จะมานำลงบรรจุในกล่องของไปรษณีย์นะคะโดยหน้ากล่องก็จะมีเครื่องหมายนะคะว่าเป็นตัวอย่างสิ่งส่งตรวจแล้วก็มีเครื่องหมายของชีว สากลนะคะไบโอฮาซาร์ดค่าบริการก็มีห้าสิบบาทกับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแล้วแต่ความเร็ว
นอกจากนี้ยังมีการเปิดให้บริการไปรษณีย์ที่กำหนดไว้ แปด พื้นที่ภูมิภาคด้วย คือจังหวัดขอนแก่น อุดรธานี เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช ภูเก็ต สุราษฎร์ธานี หาดใหญ่ และจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเพิ่มช่องทางให้แก่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลในทุกพื้นที่ทั่วภูมิภาค ได้เข้าถึงบริการของห้องปฏิบัติการที่มีคุณภาพระดับสากล แม้จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็ตาม